ตกแลงมามื้อนี้ ย่ำค่ำเนาะค่ะ ก็ได้เวลาไปเกียปลา คุณสามีก็เดินออกหน้า ชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ อากาศ เย็นเย็น บ่แดดร้อนเนาะค่ะ และเดินถือกระคุหัวอาหาร มุ่งหน้าไปทาง สระน้ำค่ะพุ่นละเพิ่นเคาะเนาะค่ะเคาะเอิ้นมาเด้อค่ะ ปลาก็หูจักความคือกัน ได้ยินเสียงเคาะก็มาค่ะนั่นมาบ่อนย่ำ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 แล้วค่ะ อันนี้จะสั่นสะเทือนจักหน่อยค่ะยายม่อนยางแห้งค่ะ นี่ละว่านให้กิน พอปลามาแล้วก็หว่านลงเนาะค่ะ หว่านลงหัวเป็นหัวอาหารปลาเนาะ จะเฮ็ดให้ปลาเจริญเติบโตได้ดีเนาะค่ะอยู่นี่ก็จะมี ปลาดุกปลาตะเพียน ปลานิลปลา ในปลายี่สก นี่ล่ะค่ะเลี้ยงไว้ก็เจริญหูเจริญตานั่งเบิ่งตัวค่ะบัดนี้ นั่งเบิ่ง ยายมอดก็มาเป็นกองแตกพุ่นละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ล่ะค่ะวิถี ชีวิตคนชนบทเนาะค่ะ ทำมากะพอได้แง่งแนวที่เจ้าของมีเนาะค่ะ แง่งปลาแง่งงัวแง่งควายแง่งหมาแง่งทงไร่ทงนาล่ะเนาะ นี่ล่ะบักหลงก็มานำค่ะ เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ นั่งเด้อค่ะนั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งปูนั่งเบิ่งปลา เพื่อนๆก็จะมีบ่อเนาะค่ะส่วนมากชาวไร่ชาวนาบ้านเราภาคอีสานจะบ่มีแม่น้ำเนาะค่ะก็จะมีบ่อปลา ประจำไร่ประจำนาเนาะค่ะไว้ไว้ถ้ากินเนาะค่ะ เป็นธนาคารอาหารเนาะค่ะเลี้ยงไว้ถ้ากินยามแล้ง พู้นน่ะงัวก็กำลังจะออกคอกค่ะปล่อยงัวออกหาเล็มหญ้า หลังคาไกลๆก็บ้านงัวเนาะค่ะ เฮ็ดให้งัวอยู่ เนื้อที่ก็บ่ใหญ่บ่โตค่ะ ใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่ง ยายมอนนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ว่าแม่นปลาดุกละหลาย ปลาดุกก็จับมาแต่บ่อใหญ่ค่ะ โตมันน้อย อยู่บ่อน้อยข้างเทิงก็มีค่ะ เป็นบ่อปลาดุกบัดนี้มันบ่ใหญ่ก็เลยเอามาลงบ่อนี้ค่ะ เพราะว่าจะเอา น้ำออกบ่อนั้นแล้วก็ขุดใหม่เนาะค่ะ นี่ล่ะหัวอาหารก็ลอยอยู่ปลาก็มา สวบกิน ความสุขเนาะค่ะเนาะ ก็ เพื่อนๆผู้ใดเข้ามาชมก็ นี่ล่ะมาคอมเมนต์แหน่เด้อ นาเพื่อนๆเลี้ยงบ่ค่ะ
จืด
เลี้ยงปลาอิหยัง
จืดขอก ของต้น
เลี้ยงปลาไว้ถ้ากินแบบนี้บ่ นาผู้ใดมีก็ถ่ายมาแลกกันเนาะค่ะ ถ่ายมาเบิ่งนำกัน มาอ้างมาอวดกันเนาะ จะได้ไปชมเชยค่ะ ความสุข
มันมันต้นเล็กๆต้นน้อยๆก็มีตัวนั้น
ของเฮา ก็มีส่ำนี้ล่ะ บั้นปลายชีวิต สุดท้ายก็โง่ขึ้นมาอยู่แบบธรรมชาติค่ะ
ปลาดุก บ่กินมันติ
โตมาจากธรรมชาติก็บั้นปลายชีวิตก็มาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ
คือบ่หว่านสระนั่นนะ
กินใกล้หมดแล้วค่ะ แป๊บเดียว ก็เห็นมีลูกปลานิล หลายอยู่นะคะ ไปหยอกผัวกันนะ ไปหยอกผัวกันนะ เพิ่น
โอ้
เพิ่น <laughs> เพิ่นอายค่ะ เพิ่นอาย กำลังสิล่อผัวมาเล่นตลกนำกันอยู่ เพิ่นบ่เอานำ จับได้มาก็เอามาปล่อยไว้สระนี้ค่ะ เอามาแต่บ่อใดก็มาปล่อยไว้สระนี้ ให้มาอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้ายามบุญยามงานเนาะค่ะ ยามพี่น้องมายาม หรือยามบ่มีกับข้าวก็มาปรึกษาบ่อปลานี่ล่ะค่ะ ความสุขของคน เฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ นี่ล่ะ ขอบคุณค่ะ